ครับก็สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศมื้อนี้ นักล่าจะพามาเบิ่งวิธีการ เฮ็ด ผลิตภัณฑ์เตียงไม้ไผ่เนาะครับเนาะ เตียงไม้ไผ่นะครับอันนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ห้องน้ำไม้ไผ่เพิ่นจะเอาไปไว้อยู่ แบบว่า อยู่พอแต่ได้ปิดได้บังเจ้าของนะครับมันจั่งบ่น่าเกลียดปานใดนะครับเนาะนี่ขั้นตอนเพิ่นก็เฮ็ดแล้วไปแหน่แล้วครับ อันนี้ครับเพิ่นใช้ไม้ไผ่หวานนะครับนี่เนาะใช้ไม้ไผ่หวานแล้วก็ใช้ไม้ไผ่น้อยนะครับ นี่ล่ะครับ โดยช่างเพิ่นเนาะชำนาญการนะครับเนาะ มาบ่ทัน ทันนะครับมาเบิ่งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมสิพาชมเบิ่งเตียงนำเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับในสถานที่เพิ่นขายผลิตภัณฑ์เตียงไม้ไผ่เนาะครับเนาะ ได้รับความอนุเคราะห์จาก พี่ชายนะครับ ให้มาถ่ายทำพี่ชายนะครับเนาะ มาถ่ายทำนะครับเนาะ นี่นะครับวางขายหลายนะครับเนาะ เตียงนะครับวางขายหลายอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ มีทั้งเตียงไม้ นี่ก็เตียงไม้ ก็เตียงไม้ไผ่นั่งเล่นนะครับเนาะ ครับบ้านน้อย นี่ก็วางขายกันสนั่นนะครับเนาะ นี่บ้านนอกดาวสมัยใหม่ เห็นบ่ครับนี่งามบ่ นี่ครับนี่ ใช้ไม้ไผ่ล้วนๆนะครับเนาะนี่ นะครับนี่เป็นบ้านนะครับนี่ นะครับเป็นบ้านสวยงามเลยนะครับเนาะ FC เนาะ จะพาดูนะครับอันนี้ก็ ยิงลายนะครับเห็นบ่ลายเฮ็ดลายนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นลายสวยงามนะครับเนาะนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับนี่บ่ทันได้ยิงลายนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ นะครับ คือเตียงนั่งเล่นนะครับเนาะ ลายมันจะสวยงามเห็นบ่ครับลายมันจะสวยงามนะครับเนาะ ผมก็จะนำเสนอนะครับเนาะ เพื่อนๆเบิ่งครบทุกมิตินะครับมื้อนี้ได้รับเกียรติจากอ้ายนะครับอ้ายชายนะครับเนาะ จักกันมาดล
ของยูเทิร์นนี่ ซ้ายมือนี่ นี่มันลานหน่อยอยู่
มันเป็นผลิตภัณฑ์ครอบครัวนะครับนี่เห็นนี่ซุมนี้เพิ่นยิงไว้บัดตานี่เพิ่นจะเอาไปประกอบนะครับเนาะ ไม้ไผ่นะครับเห็นบ่เพิ่นยิงแล้วลายมันจะสวยงามนะครับเนาะ ครับ ครับงามนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ มาชมนะครับ งามนะครับเนาะ นี่ครับเครื่องมือเพิ่นนะครับมีเตาแก๊สมีปั๊มลมนะครับ เป็นหยังคือมีเตาแก๊สมีปั๊มลม ก็เพื่อว่าเพื่อจะได้ยิงลายนะครับเนาะต้องใช้ไฟนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เอาลงมาจากรถนะครับ อันนี้ก็ไปรับมาต่างหากนะครับเนาะจ้างคนเฮ็ดนะครับ นะครับ จ้างคนเฮ็ดคนทำเนาะ ผมมาบ่ทันมีการยิงลายจ่อย นะครับลายสวยงามเลยนะครับ ลายมันนะครับเนาะ ฝีมือยิงนะครับใส่แก๊สยิงเป่านะครับเนาะ นี่ครับ ขออนุญาตนั่งเลยโอ้ดีแฮงครับ นะครับ นะครับในซุ่มนี่เพิ่นยิงแล้วเนาะ ลายมันจะสวยงามเลยนะครับเนาะ เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับเนาะ ขายประจำนะครับผู้ใดสนใจก็ทักได้นะครับเนาะใต้คลิปนะครับเนาะ รับส่งทั่วประเทศเพิ่นว่านะครับเนาะ ครับ ลูกค้าเพิ่นก็มาสั่ง ตลอดนะครับนี่แหละครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวนี้อีกนะครับนี่ บ่แพงนะครับบ่แพงนะครับราคาต่อรองกันได้นะครับเนาะ นะครับ ลายงามนะครับลายมังกร นะครับลายมังกรเห็นบ่ครับงามเลยนะครับเนาะ ลายมังกรนะครับ เตียงลายมังกรนะครับเนาะ ครับนี่ โอ้สวยงามอีหลีครับพี่น้อง ได้สนใจก็ทักได้นะครับเนาะใต้คลิปเนาะ ถ่ายทำให้เบิ่งแต่มาบ่เห็นตอน เพิ่นยิงเนาะครับเนาะโอ้ยมาบ่เห็น ครับงามอีหลีเลยลายมังกร สวยงามเลยนะครับเนาะ ก็ได้รับเกียรติจากอ้ายชายนะครับเนาะเพิ่นเป็นพี่ชายนะครับ ผมมีโอกาสมาถ่ายทำให้เบิ่งจักเทื่อนี่ก็คือบ้านนะครับเนาะใช้ฝาไม้ไผ่นะครับ สวยงามเลยนะครับเป็นบ้านเลยครับ นี่เห็นบ่ครับเพิ่น เป็นบ้านนะครับเนาะเอาไม้ไผ่เฮ็ดบ้านนอกดาวน์นะครับเนาะ อันนี้ก็เพิ่นยิงแล้วนะครับนี่ แต่บ่ทันได้ประกอบนะครับเนาะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับ มันจะสะท้อนนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต งามนะครับลาย ลวดลายนะครับนกนะครับเนาะนกหงส์บ่ ครับงามเตียงนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ นี่นะครับนี่ มีทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับไม้ไผ่เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ ลูกค้ามาสั่งนะครับเนาะนี่แหละครับ ลูกค้ามาสั่งนะครับอ้ายก็ต้องไปส่งบ้านเพิ่นนะครับเนาะ โอ้ยพอดีรถเลยนะครับเนาะ
ไปไอ้ไปจอด ทางเขาเลย เอา
ก็เตรียมส่งไปส่งบ้านแล้วนะครับเนาะบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ครับเนาะพอดีได้โอกาสเนาะครับเนาะผมก็จะพามาเบิ่ง นี่แหละครับน้องเพิ่นจะยิงลายให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับสายนี่ สายนะครับเนาะจะมายิงลายให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็ จะถ่าย ทำในการเฮ็ดฝีมือนะครับเนาะ นี่ครับเห็นบ่น่ะเป็นผู้นานใส่นะครับน่ะเห็นบ่ ครับใส่ เบิ่งสร้างเพิ่นนะครับเนาะ ใส่ฝีมือนะครับ เห็นบ่ โอ้ย ฝีมือขนาดเลยครับฝีมือดีนะครับเนาะ ช่ำชองนะครับเห็นบ่เป็นลายงามบ่ครับ เป็นรูปนี้เราจั่งเบิ่งนะครับเนาะบัดตอนจบเป็นบ่โอ้ย ครับวิธีเฮ็ดลายเนาะครับเนาะ ครับเป็นบ่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ งามบ่ครับงามบ่ดูนะครับดูโอ้ เป็นน้องผู้หญิงก็นะครับเพราะว่าผู้หญิงเขาจะมีศิลปะเนาะ จากเตียงไม้ไผ่ธรรมดาเอามาตีให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับเนาะ ให้มันมีมูลค่าขึ้นนะครับเห็นบ่เดี๋ยว นะครับ เห็นบ่ครับ ยิงไปเบิดนะครับ สวยงามนะครับ มาเบิ่งซุ่มก่อนนะครับเนาะสวยงาม จากไม้ไผ่ธรรมดานะครับมาตีให้เป็นมูลค่าเพิ่มนะครับเนาะ นะครับงามยิ่งน้องยิ่งวังหันโอ้ยแบบสวยงามเลยนะครับเนาะ งามเลยนะครับ เป็นลายหยังบุแม่กระเบือบ่ บ่รู้คือกันนะครับเนาะ สวยงามนะครับ แต่จะแล้วนะครับใช้เวลาบ่โดนนะครับ งามอีหลีเลยนะครับเนาะ นะครับยิ่ง ยังบ่ทันแล้วอยู่นะครับน้องยังยิงลายอยู่ FC เบิ่งเอา เป็นลายวิจิตรสวยงามนะครับเนาะ งามจริงๆนะครับนี่ นี่แหละครับนี่แล้วแต่เฮาสิเอาลายเนาะครับเนาะเอาฝีมือนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ FC ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับนักล่าเห็ดจะ มาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับจากบ้านได้ทรายนะครับเนาะ อ้ายสมชายนะครับเนาะ ก็จะขอ ถ่ายรถตอนน้องเฮ็ดแล้วนะครับเนาะถ่ายเบิ่งตอนน้องเฮ็ดแล้ว ใส่แก๊สกับใส่ลมนะครับเนาะเป่าให้เด่นเป่า ฝีมืองาม ติดตาเลยนะครับเนาะ ไปแล้วแล้วนะครับเนาะให้ FC เบิ่งทุกคนนะครับฝีมืองามจริงๆนะครับ อ้าวจบแล้วนะครับเนาะน้องเฮ็ดแล้วเลยแป๊บเดียวนะครับ นะครับนี่ ลูก อันนี้คือกันนะครับเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะ ครับ ก็จะให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ ได้รับเกียรติจากอ้ายชายนะครับเนาะเป็นอ้ายนะครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดจับธุรกิจไม้ไผ่มาเป็นโอท็อปนะครับเนาะเป็นสินค้าโอท็อป นะครับสวยงามนะครับเนาะ นะครับรูปแบบน้องยิ่งว่าหั่นแหละครับใส่อันเดียวกันแล้วเฮ็ดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นักล่าก็จะขอลงก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรักษาสุขภาพด้วยผมก็นำเสนอได้ส่ำเพียงนี้เหลือแต่ตอนเข้าริมตอกริมนะครับนอนบ่ทันได้เห็นตอนประกอบนะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะมา ถ่ายทำให้เบิ่งอีกนะครับเนาะนี่มาเบิ่งภาพตัวน้องยิ่งว่าหันอีกนะครับเนาะ งามบ่ครับ งามบ่ครับ งามจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลงจบเพียงแต่เท่านี้เนาะครับเนาะ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย สวัสดีครับ